สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องรับแขกข่าวสดนะคะ วันนี้อยู่กับปุ้ยกับคุณชายอดัมนะคะ
ครับ
ค่ะวันนี้มีอะไรมาอัปเดตกันบ้างคะกับผลงาน
ก็ตอนนี้มีเยอะเลยครับ ก็อย่างแรกนะฮะก็มี
ค่ะ
ภาพยนตร์นะครับที่เป็นผู้อำนวยการสร้าง
ค่ะ
นะครับตอนนี้ชื่อว่า Classic Again นะครับจดหมายสายฝนร่มวิเศษซึ่งก่อนหน้านี้ได้ฉายไปเมื่อมกราที่ผ่านมาแล้วก็หยุดไปนะฮะหยุดไปจากสถานการณ์โควิด
ค่ะ ค่ะ
-19 นะครับแล้วก็ตอนนี้กลับมาแล้วนะครับมีกลับมาฉายอยู่ในโรงภาพยนตร์ด้วยนะครับผมที่ตามมาตรการที่ปลดล็อกเมื่อวาน
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ต่อจากนั้นเนี่ยก็คือวันที่ 12 นี้ก็จะขึ้นไปอยู่บนแพลตฟอร์ม Netflix
อืมค่ะ
นะครับก็จะฝากติดตามด้วยนะครับตรงนี้แล้วก็ 2 คือตอนนี้พอดีผมเป็นผู้บริหารอยู่ที่ แพลตฟอร์มออนไลน์ชื่อว่า
อ๋ออ่ะค่ะค่ะ
Viu Thailand นะครับก็ เราเพิ่งออกซีรีส์ Original Viu กับ AIS Play Original ล่าสุด ชื่อว่า My Bubble Tea หวานน้อยรัก 100% ซึ่งมี
อืม
พี่คุณนิชคุณนะฮะกับมีนธีรวิทย์แล้วก็น้องพลอยมนเล่นนะครับก็เป็นซีรีส์ที่ได้รับเสียงตอบรับดีมากเลยใน
อืมค่ะ อืม
เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในมาเลในอินโดในฟิลิปปินส์ในกลุ่มพวกนี้ก็ตอนนี้ใช้ได้เลย
ค่ะ อืม
ใช้ได้เลยแล้วก็ตอนนี้ฉายอยู่ถ้ามีฉายอยู่ในทุกวันศุกร์ตอน4ทุ่มที่ช่องวัน หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมา
ค่ะ
on บนแพลตฟอร์ม Viu และ AIS Play
อืมค่ะ
นะฮะก็ประมาณเที่ยงคืนหลังจากนั้นครับ
ถามถึงเรื่องราวของซีรีส์เรื่องนี้หน่อยค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ ก็เป็นซีรีส์รักนะฮะเป็นเกี่ยวกับ
ค่ะ
เล่ามากไม่ได้ด้วยนะแต่ว่าเป็นพระเอกเป็นเหมือนกับเป็นคนส่งของมอเตอร์ไซค์เป็นมอเตอร์ไซค์ส่งของส่งคนนะฮะเป็นรับจ้างเหมือนกับ
ค่ะ
Grab เหมือน Get เหมือนพวก Lalamove อย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ไปโดนชาซึ่งเป็นชาเวทมนต์อันนี้เป็นชาเวทมนต์ที่เหมือนกับโดนปุ๊บเนี่ยจะตกหลุมรักคนที่เป็นคนสาดใส่
อืม อืม
แล้วไปโดนโดยอุบัติเหตุก็เลยไปตกหลุมรักนางเอกเข้าแต่นางเอกเนี่ยก็ตัวโมเด็มเนี่ยตัวนางเอกเนี่ยเขาไปรักเจ้านายเขาบอสซึ่งเป็นพี่คุณนิชคุณเล่นอยู่
อืม
แต่ความจริงมีซับซ้อนกว่านั้นเยอะมากแล้วก็ตลกมากเรื่องของเรื่องคือที่ตอนนี้ฉายมาแล้ว2ตอนแล้วก็เสียงตอบรับดีมากเรตติ้งโอเคเลย
ค่ะ
นะฮะแล้วก็คนก็พูดถึงกันเยอะแล้วก็ในเน็ตนะแล้วเพลงตอนนี้ขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งแทบจะทุกที่เลย
อืม
นะเพลงของนนทนนท์ นะฮะก็ตอนนี้7ล้านวิวแล้วบนไอ้นี่นะฮะ ก็ถือว่าเป็นซีรีส์ ที่ แปลกออกไปแล้วกันผมใช้คำว่าแปลกออกไปจากละครไทยทั่วไประดับหนึ่งในขณะเดียวกัน production สวยนะการแสดงฮาตลกแล้วก็พี่คุณในมุมมองที่ไม่เคย
อืม
เห็นมาก่อน
ค่ะนี่ทั้งหมดกี่ตอนนะคะ
แล้ว ฮะ ทั้งหมดมี13ตอนครับผม 13ตอน
ตอนนี้จบเรียบร้อย
ยังครับตอนนี้เพิ่งฉายไป2 ตอน
ไม่คือถ่ายทำเรียบร้อยแล้ว
อ๋อถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วครับเรียบร้อยหมดแล้วครับ
อืม
ก็ถ้าจะมีในตอนนี้เพราะว่าผมกำลังกำกับซีรีส์อีกเรื่องนึงอยู่นะฮะซึ่งอยู่ในระหว่างการถ่ายทำด้วยก็อันนี้เป็นของ GMM
ค่ะ
GMM TV นะน่าจะฉายทางช่อง GMM 25 ถ้าคิดไม่ผิดนะฮะก็
ค่ะ
เสียงตอบรับดีมากเลยเพราะตัวอย่างอ่ะผมทำตัวอย่างออกมาในเน็ตก่อนก็เป็นล้านวิวเหมือนกันชื่อนายค้าอย่ามาอ่อยนะครับมันเป็นหนังสือทำจากหนังสือ
อืม
best selling books ของสำนักพิมพ์แจ่มใส
ค่ะ
แล้วก็เป็นเรื่องแต่เป็นเรื่องโตหน่อยไม่เหมือนกับแจ่มใสทั่วไปเขาจะเรื่องมัธยมเรื่องมหาลัยเรื่องนี้จะเป็นคนทำงานแล้ว
ค่ะ
นะฮะก็ เป็นเรื่องของนายญี่ปุ่นกับเลขาสาวมารักกันซึ่งได้ลุคอิชิคาวะพราวเดนเล่นคู่กับมุกวรณิต นะฮะก็
อืม
กำลังอยู่ในช่วงระหว่างถ่ายทำก็เพิ่งได้หยุดต้องหยุดไปพักหนึ่งเพราะว่า
โควิดเหมือนกันใช่ไหมคะ
โควิด ครับแล้วก็พอเราไปเริ่มไปด้วยช่วยทำเรื่องมาตรการถ่ายทำไปทำพวกด้านนี้เพราะตัวเองเคยเป็นอดีตสมาชิกของสมาคมผู้กำกับก็เลย
ค่ะ
มีส่วนเข้าไปช่วยในการร่างมาตรการในการติดต่อในการเดินหน้าและการช่วยเรื่องการเดินหน้าในงานตรงนี้นะฮะจนกระทั่งสำเร็จลุล่วงนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในงานที่เราน่าภูมิใจนะเพราะเราจะได้กลับมาถ่ายงานกันฮะ
อืม อืมอย่างณตอนนี้คือต้องกลับมาถ่ายทำกันแล้ว
กลับแล้วครับกลับมาแล้วครับ
เป็นไงบ้างคะกับสถานการณ์ที่มันยังไม่นิ่งกันอยู่ณตอนนี้เวลาที่ทำงานนะคะ
ผมเชื่อแบบนี้ครับว่า เราต้องทำงานด้วยความระมัดระวังอยู่แล้วนะฮะความปลอดภัยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดอยู่แล้วโดยธรรมชาติไม่ว่าจะทำงานในวันปกติที่ไม่มีโควิดหรือมีโควิด
ค่ะ
ทีมงานทุกคนจะต้องอยู่ในกฎระเบียบที่จะต้องรักษาความปลอดภัยสูงสุดอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ กองผมเป็นกองที่มาตรฐานปกติมาตรฐานเหมือนต่างทั้งต่างชาติและในไทยเนี่ยมาตรฐานเนี่ยมันจะมีมาตรฐานทั่วไปอยู่ที่ว่าต้องมีประกันกองนะต้องมีการ ดูเรื่องของ สุขลักษณะสุขอนามัยเรื่องของความสะอาดเรื่องอะไรพวกนี้เราดูแลอยู่แล้วโดยปกติพอมีมาตรการมาเราก็ แค่แก้ไขไปตามนั้นแค่นั้นเองก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเกินไปนะจริงๆแล้วไม่ถามว่ามันมีข้อจำกัดมากขึ้นไหมมันทำให้บัตเจ็ตของเรามากขึ้นหรือเปล่าใช่แต่ว่าถามว่า ถือว่าเป็นความยุ่งยากจนเกินที่เราจะรับไหวหรือเปล่าเปล่านะทำได้อยู่ครับ
อืมก็เรียกว่าตอนนี้ก็เริ่มถ่ายทำกันอยู่ในอีกเรื่องหนึ่งจะมีเรื่องอื่นๆอีกไหมคะ
ใช่ครับครับ มีเยอะเลยครับถ้าเป็นผ่านวิว นะฮะน่าจะมีอีกเยอะมากนะเพราะว่าตัวเองพอเราเข้ามาทำงานที่วิวอะครับก็จะมีงานอยู่พอสมควรนะฮะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ก็ด้วยกับผมกับแฟนเองก็ช่วยในเรื่องของการดูแลน้องๆนักแสดงตอนนี้เริ่มมีนักแสดงหลายๆท่านที่เริ่มขึ้นมาแล้วก็ทำพวกออนไลน์ทำพวก เน็ตไอดอลเป็นแบบ Talent Management แล้วก็ตอนนี้มีน้องเพียววาลินก็เพิ่งไปเล่นไปเล่นอยู่ในซีรีส์ที่กำลังจะฉายลองของช่อง3อย่างเงี้ยฮะก็เราก็เริ่มดูแลเริ่มทำหลายๆอย่าง
เรียกว่ามีโมเดลลิ่งเป็นของตัวเองด้วย
ครับจะเรียกโมเดลลิ่งไม่ได้ผมว่าผมใช้คำนี้ผมจะไม่ใช้คำว่าโมเดลลิ่งเพราะอะไร
อ่ามีนักแสดงที่อยู่ใน
เพราะว่าอย่างนี้เพราะว่านักโมเดลลิ่งเนี่ย
ค่ะ
คือบริษัทที่เราหางานให้น้องแล้วก็หักเปอร์เซ็นต์ถูกไหมฮะแต่ถ้าพอเราบอกว่าทำ
ค่ะ
talent management ผมใช้คำว่า talent management เพราะว่า จากน้องถ้าเกิดน้องเริ่มจากไม่มีอะไรเลยเราจะปั้นเขายังไงเราจะฝึกเขาได้อย่างไรเราจะทำคอนเทนต์กับน้องได้อย่างไรโดยที่ไม่ได้วิ่งหางานเลยแต่ว่าเราต้องทำให้เขาเป็นคนที่มีคุณภาพขึ้นมาในวงการให้ได้ก่อน
ค่ะ
แล้วหลังจากตรงนั้นปุ๊บเราก็ถึงจะนำ น้องและ follow ของน้องครับคือเดี๋ยวเงินมันจะเข้ามาเองอะครับถ้าเราสามารถทำให้คนเหล่านั้นเป็นคนคุณภาพมีฝีมือมีคอนเทนต์มีช่อง YouTube มี IG ที่ดีมีงานต่อเนื่องของตัวเองที่เขาสร้างขึ้นมาได้เอง
อาจจะเรียกว่าอะไรกันดีคะ
ก็ต้องผมใช้คำว่า talent management
อ๋อโอเคค่ะ
talent management
อ่าค่ะ
นะฮะก็เหมือนกับมี talent management ของตัวเองเป็นบริษัทเขาเรียกว่าบริษัทในเรื่องของการดูแลศิลปินขึ้นมาของตัวเองนะฮะ
ค่ะอืมค่ะและนอกจากนี้งานธุรกิจของตัวเองนี่คือก็คือเยอะมากเรื่องของงานกำกับธุรกิจ
ครับ อันนี้
อันนี้นะคะ
คืออันนี้เป็นหนึ่งใน ธุรกิจที่ อยู่นานที่สุดแล้วครับหลายๆคนไม่รู้
อะไรคะ
คือว่าอันนี้เล่าให้ฟังก่อนผมเกริ่นให้ฟังว่าไก่ย่างเสือใหญ่มีที่มาที่เริ่มจากภาพยนตร์นะฮะ
ค่ะ
คือด้วยความที่คุณตาคุณยายเนี่ยทำร้านอาหารมาประมาณ35ปีตอนนี้แล้วก็ คืออยู่ที่ซอยเสือใหญ่
ค่ะ
เดิมเนี่ยชื่อครัวเจริญสุขเพราะเมื่อก่อนซอยเสือใหญ่ซอยรัชดา36เนี่ยเมื่อก่อนชื่อหมู่บ้านเจริญสุข ก็เรียกครัวเจริญสุขทีนี้ ท่านพ่อผมเนี่ยปี2535 2534ผมจำไม่แน่ใจก็ไปถ่ายภาพยนตร์เรื่องเสียดาย
ค่ะ
แล้วก็เลยทำป้ายละใหม่ สำหรับตัวร้านที่เห็นนะฮะ ลุงเอกสรพงษ์สับไก่อยู่หน้าร้านในเสียหนังเรื่องเสียดายหนึ่ง นะฮะก็เลยตั้งชื่อว่าไก่ย่างเสือใหญ่ตามชื่อซอยทำโลโก้ให้อะไรให้ก็เลยหลังจากถ่ายเสร็จนะฮะ
อืม
ก็ไม่จำเป็นเอาป้ายลงก็เจ๋งดีสวยดีแล้วก็
อ่าค่ะ
ชื่อก็โอเคก็เลยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็เลยเรียกว่าไก่ย่างเสือใหญ่
ค่ะ
แล้วก็เป็นครอบครัวทางฝั่ง คุณแม่ผมก็คือคุณตาคุณยายน้านะพี่สาวทุกคนก็มาทำคนละสาขาสองสาขาก็ทำก็เปิดเยอะนะฮะมีทั้ง
ค่ะ
ร้านอาหารที่กรุงเทพกรีฑามีที่คลองหลวงมีที่เดอะวอล์กมีที่รัชดานะฮะมีหลายที่เลยผมใช้คำว่าหลายที่มีหลายสาขาเลยแล้วก็
ค่ะ
ทีนี้เปิดมานานมากครับแล้วก็ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงรู้จัก
อืมค่ะ
ร้านไก่ย่างเสือใหญ่นี้แต่ว่าทีนี้พอช่วงโควิดที่ผ่านมาฮะเรา พบว่าคนอ่ะมีคนสั่งเข้ามาสั่งไก่ย่างเข้ามา แล้วก็คือสั่งแบบทั่วไปแล้วก็ส่งนะฮะเราก็ไปส่งตามเหมือนกับร้านอาหารนะครับก็ส่ง Lalamove ส่ง
ค่ะ
Grab ส่ง LINE MAN แต่ทีนี้คนต่างจังหวัดอยากทาน สั่งมาบอกเราจะส่งได้ยังไงไก่ย่างอยากกินไก่ย่างเราจะส่งได้ยังไงไปต่างจังหวัด
อืม ค่ะ
เราไม่มีความสามารถในการส่งอาหารสดได้หนึ่งสองคือบางคนอยากจะสั่งกินพรุ่งนี้ หรือสั่งกินแบบในนี้ขึ้นคือมันก็ยุ่งยากนะมันก็มีความยุ่งยากเราก็ไม่รู้จะส่งยังไงแล้วทำยังไงให้สามารถกระจายของได้ง่ายและเร็วก็เลย
<laughs> ค่ะ
มีความคิดแปลกๆแล้วกันผมก็เลยบอกว่า ไปน้าผมเนี่ยคนหนึ่งที่เป็นคนที่ดูแลตัวนี้เลยเนี่ยเขาก็คิดว่าทำอะไรที่มันง่ายก็คิดถึงกล่องแบบอารมณ์ประมาณกล่องพิซซ่าก็ทำแล้วก็สกรีน
ค่ะ ค่ะ
ลายสวยๆนะฮะแล้วข้างในเนี่ยคือเป็นอย่างนี้ผมให้ดูว่าคือเป็นซีลคือทำเป็นซีลสุญญากาศเนี่ยเป็นซีลอย่างนี้เลย
อ๋อ เออ
นะฮะซึ่งเป็นไก่ที่ย่างแล้วคือย่างแบบของเราแล้วนะฮะแบบที่กินในร้านอาหารนั่นแหละครับแล้วก็ใส่น้ำจิ้มเข้ามาแล้วซีลสุญญากาศเลยทีนี้พอซีลแบบเนี้ยมันก็เลยไม่ค่อยมีอะไรเข้าแล้วก็ป้องกันจากพวกเชื้อราเชื้ออะไรพวกนี้มันก็คือสามารถแช่ตู้เย็นได้ประมาณ7วัน
ค่ะ อืม
พอแช่ได้7วันปุ๊บแล้วก็แค่อุ่นเนี่ยคือเข้าเวฟ2นาทีคือแค่อุ่นให้มันร้อนนะครับก็คือกลับมากินได้ ตามปกติซึ่งไม่ แล้วเราคิดว่าเราทำอย่างนี้เนี่ยเราก็จะไม่คิดราคาที่มันแพงเกินไปนะตัวนี้190 บาท
อืมตัวใหญ่อยู่นะคะ
ไม่ ค่ะก็เป็นไก่ย่างหนึ่งตัวเต็มๆแล้วก็เป็นที่เรากินในร้านอาหารทั่วไปเลยแล้วก็ส่งง่ายก็เป็นกล่องแบบนี้สามารถมาถึงปุ๊บส่งเสร็จก็ไป ก็แค่เอาตัวนี้เข้าแช่เข้าฟรีซมาก็แกะแล้วก็เอาน้ำจิ้มออกเอาที่นี่ไปอุ่นก็จบ
อ๋อ คือเรียกว่าส่งความอร่อยถึงต่างจังหวัดด้วย
ฮะ ถูกต้องถูกต้องครับเพราะฉะนั้นสั่งไม่ยากครับ
อืมค่ะ ยังไงบ้างคะถ้าเกิดคนต่างจังหวัดที่ต้องการที่จะแบบเออยังลองลิ้มลองลองลิ้มรสของเนี่ยค่ะ
ก็ นี่นะฮะ ตามนี้ฮะก็คือมันจะมี2ช่องทางนะฮะก็คือช่องทางแรกก็คือเบอร์โทรศัพท์นะฮะ
ค่ะ
098-553-9949 นะฮะ
อืมค่ะ
นะครับตรงนี้แล้วก็อีกทางนึงก็คือ Line แอดนะฮะก็จะมี at sign ก่อนนะตรงมี A แล้วมีวงกลมล้อมรอบนะฮะ at sign ไก่ย่างเสือใหญ่นะฮะสะกดเนี่ย KAIYANGSUAYAI นะฮะไก่ย่างเสือใหญ่ก็2ช่องทางนี้ครับคือถ้าสั่งโทรศัพท์เนี่ยบางทีก็จะโทรได้ในช่วงระยะเวลาทั่วไปแต่ถ้า LINE เนี่ยทิ้งข้อความกันไว้ได้ว่าสั่งสำหรับวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้อย่างเงี้ยเราก็จะดูเป็นออเดอร์เก็บไว้ได้นะครับก็มีสั่งเข้ามา
อืม
เยอะพอสมควรในแต่ละวันนะครับตอนนี้ก็แต่ว่าก็อยากจะเขาเรียกอะไรฝากผมอยากจะฝากเพราะว่า
อืม
เชื่อว่าหลายๆคนคงอยากหาอะไรอร่อยๆกินแหละผมว่านะฮะก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งแล้วกันครับผม
อ่าค่ะ อืมค่ะก็เรียกว่าวันนี้ก็ทั้งธุรกิจของตัวเองของครอบครัว
ครับ ของครอบครัว
อืมอยากที่จะมีอะไรบอกเล่าหรือว่าฝากกันอีกไหมคะ
ฮะ ก็เรียกว่าไงดีครอบครัวผม เราทำงานกันมาหลายด้านนะคือด้านร้านอาหารเนี่ยเป็นหนึ่งในงานที่ทำมานานด้านภาพยนตร์ก็เป็นหนึ่งในงานที่ทำมานานเรียกว่าไปควบคู่กันเลย
ค่ะ ค่ะ
ผมเกิดและโตในร้านไก่ย่าง
ค่ะ
แล้วก็กองถ่ายมี2ที่สลับกันไปนอกเหนือจากโรงเรียนนะดังนั้นก็ต้องฝากงานทั้ง2ด้านนี้นะเพราะว่าทั้ง2ด้านคือตั้งใจทำผมเชื่อว่าหลายๆคนที่เคยทานอาหารน่าจะรู้จักไก่เป็นคนแบบนักชิมนักทานน่าจะรู้จักไก่ย่างเสือใหญ่เป็นอย่างดีแล้วคงจะรู้ว่าเราก็มีคุณภาพเพราะว่าอย่างที่บอกคือบ้านผมท่านพ่อท่านแม่อายุมาก
ค่ะ
พี่สาวผมไม่สบายหลายๆคนในข่าวคงจะรู้ว่าพี่สาวไม่สบายดังนั้น ที่เราทำไก่ย่างเสือใหญ่ขึ้นมาเนี่ยครับคือทำให้ ตัวเองกิน <laughs> ทำให้ดารานักแสดงที่มาที่บ้านเนี่ยคือทุกคนก็ได้กินนะฮะแล้วก็คือผมว่าทุกคนพร้อมที่จะพูดให้ไม่ได้โปรโมทไม่ได้จ่ายตังค์ที่เห็นนี่ดาราโพสต์ให้เนี่ยไม่ได้จ้างไม่ได้อะไรเลยนะฮะคือพี่ๆเหล่านี้ทั้งเต้ยทั้งพี่แอฟทักษะออนทั้ง
อืม อ่า
ทุกๆคนเนี่ยพี่หนุ่มอรรถพรเนี่ยคือทุกคนเคยทานแล้วรู้ว่า มันโอเคแล้วก็บ้านผมเนี่ยก็พอเราไม่ค่อยสบายกันเยอะ ก็ทานเองอะนะฮะเพราะว่ามันจะได้
ควบคุมได้ใช่ไหมคะเออ
เราต้องหาอาหารใช่มันควบคุมได้เราต้องเป็นอาหารสะอาดอะนะฮะก็เลยคิดว่ามันก็เป็นงานหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราเชี่ยวชาญพอๆกับทำหนังแหละนะฮะก็ต้องฝากด้วยครับ
เออ อืมค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เอาทั้ง
ครับยินดีครับ
อาหารอร่อยแล้วก็ข่าวข่าวดีๆมาฝากกันนะคะ
ครับผม ได้ครับขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณมากเลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะ